ตัวคนพิการนะครับ ถ้าไปอยู่โรงเรียนปกติ ถึงคุณจะเรียนเก่งทำนู่นทำนี่ได้ก็ตาม แต่ว่าในการทำงานคุณจะเป็นช้อยสุดท้ายในการเลือกเข้ากลุ่มเสมอ มันรู้สึกแย่นะ สุดท้ายเราบอกว่าเราจะเรียนดีขนาดไหนฮะ แต่ว่าเพื่อนบอกว่าคุณอาจจะทำไม่ได้ คุณเลยโดนตัดสินว่าคุณคือตัวถ่วง ผมก็ต้องใช้ชีวิตในการแบบเรียนในสิ่งที่ตัวเองไม่ชอบประมาณแบบสามปีอย่างเงี้ย แต่ว่าในช่วงปีนั้นนะครับ ผมเรียกว่าความโชคดีของผมมากกว่า ที่ผมมาเจอสิ่งที่เรียกว่าละคร ทำไมคนตาบอดต้องเรียนการแสดงในความมืดคืออย่างนี้ เขาไม่เคยเรียน acting และ acting มันสำคัญอะไรกับเขา ท่าทาง อารมณ์ ความรู้สึก เพราะเขาต้องการสิ่งนั้นเพื่อไปต่อยอดกับอะไรบางอย่าง ในการเป็นศิลปินก็ได้ เพราะจริงๆแล้วทุกคนไม่ได้เรียน acting เพื่อเป็นนักแสดง เรียน acting เพื่อเพื่อให้เข้าใจตัวเอง เข้าใจคนอื่น ผมมองภาพตัวเองมาไกลเหมือนกันนะ จากคนที่ไม่กล้าทำอะไรอ่ะ ผมรู้สึกว่าอันนี้เป็นสิ่งที่เปลี่ยนไปเยอะมาก ร่างกายที่แบบมั่นใจขึ้น หรือร่างกายที่เป็นธรรมชาติขึ้น ผมรู้สึกว่ามันพาผมไปเจอสังคมที่ยอมรับผมมากขึ้น แต่ก่อนผมรู้สึกว่าที่สังคมไม่ยอมรับตัวคนพิการเอง เพราะสังคมดูว่าคนพิการเป็นคนที่แปลก คนรู้สึกว่าคนพิการเนี่ยทำอะไรไม่ได้ แต่วันนี้คนตาบอดทำสิ่งนั้นได้ มันคือการยอมรับบางอย่าง ผมว่าแรงใจค่อนข้างสำคัญนะ เพราะว่าตลอด ห้าหก ปีที่ผ่านมา มันมีทุกครั้งนะที่เราไม่อยากทำมันแหละ หรือว่าที่เราหกล้มหลายๆเรื่อง เรามีเป้าหมายอะไรอยากไปถึงมัน แต่เป้าหมายนี้มันจะเกิดขึ้นไม่ได้เลยฮะ ถ้าเราไม่มีความชัดเจนของตัวเองที่มากพอ แล้วตัวผมคนเดียวฮะ ผมอาจจะเดินมาถึงตรงนี้ไม่ได้ ผมถูกประคองทุกครั้งด้วยคนรอบข้างตัวผม คนที่เป็นกลุ่มละครก็ดี กลุ่มคนที่เป็นครอบครัวผมก็ดีที่ที่กำลังเชื่อเชื่อในตัวผมอยู่ เพราะถ้าผมอะฮะเชื่อในตัวเองอย่างเดียว ผมรู้สึกว่าผมไปไม่รอดเท่าไหร่ ผมรู้สึกว่าสิ่งนี้เป็นสิ่งที่สำคัญมาก ไม่ใช่ตัวเราอย่างเดียวที่แบบจะเดินเดินด้วยพลังใจของเราอย่างเดียวได้
รับชมได้แล้ววันนี้ ผ่านบริการออนไลน์ VIPA .me.